อ่ะเริ่มค่ะทักทายทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โทมัสก้องครับ โอเคครับก็ วันนี้เราได้เจอกันอีกแล้วครับ
โทมัสก้องคือเป็นชื่อโทมัสก้องแล้วคนนี้ชื่ออะไรคะ
ก้องโทมัส
เอาเป็นไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานกับทาง FortyTwo เนาะ
ครับผมก็ดีใจมากที่วันนี้ได้รับเกียรติเฮ้ยเกียรติพอได้รับเกียรติได้มาร่วมงานกับทางแบรนด์ FortyTwo ด้วยครับเพราะว่าเป็นแบบเสื้อผ้าแนว street น้องใหม่เลยก็คือช่วงนี้แบบพวกเราสองคนก็สนใจในเรื่องของการแต่งตัวอยู่เหมือนกันก็เลยรู้สึกว่า
การแต่งตัว
โอเคเราแบบสนใจในเรื่องนี้อยู่ก็เลยแบบดีใจที่ได้รับงานนี้
ครับผมส่วนตัวผมก็คือชอบแนว streetwear แฟชั่นอยู่แล้วครับเพราะว่ามาเจอกับพี่เก่ง ครับผมก็ดีใจมากๆเลยครับที่ได้มาร่วมงานกับ FortyTwo ครับก็จะมีแบบมีคอลเลคชันแบบเสื้อ คาร์โก้แล้วก็มี accessory แบบแฟชั่นต่างๆแบบนี้นะครับน่าสนใจมาก
อย่าง total look วันนี้ของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ปัจจุบันในวันนี้แบบมา all black ก็จะเป็นเสื้อยีนสีดำนะครับ
ครับผม
แล้วก็เสื้อข้างในก็จะเป็นแบบของก้องจะเป็นเสื้อยืดดำ กับ
เกงสแลก
กางเกง อะไร
แบล็คที่ฟู แบล็คที่
ค่ะพี่โทล่ะ
ครับผมนะครับก็ เหมือนกันครับผมเสื้อยีน เสื้อกล้าม
เอ้ย เอาแล้ว
สีดำครับแล้วก็กางเกงสแลกสีดำครับผมแบล็ค
ก็คือเป็นแบบว่าลุคที่เราแบบชอบ
ใช่ครับเป็นแบบ มีความ street
อ่าฮะน้องก้องเป็นยังไงบ้างคะ total look ของพี่โท
แล้วก็ วันนี้ก็พี่เขาจะแบบมาแนว หล่อเท่
หล่อเท่เมื่อกี้ถอดเสื้อ
แบบ
เอาแล้วคนอื่นไม่หล่อ
ไปได้
ว่าอย่างนี้ก็แบบ act ได้แบบสามใจเลยอ่ะ
อ่า ก็คือเขาชอบเขาก็ act อยู่แล้วใช่ไหม
คือปกติก็ act ทุกวันเลยครับเขาแบบใส่สีดำมาอย่างนี้คือแบบ
act ยิ่งขึ้น
เต็มกราฟ
ก็ไม่นะครับก็ไม่นะ
ก็ เฮ้ยใครเรียกอ่ะพี่โท
ชอบไหมคะลุคแบบนี้ของพี่โทลุคเป็นไงแบบ
ก็ชอบครับเท่ดี
แล้วพี่โทคะชอบไหมคะน้องก้องแบบเท่ๆแบบ
ลุคนี้ดูดีมากเลยครับรู้สึกว่าเหมาะกับน้อง
น่ารัก
อ๋อขอบคุณครับ
คืออะไรกลัวเขาถอดเหรอก้อง
จับได้
ไม่
กลัวพี่เขาถอด
เรื่องมันยับ
พี่ก็มีมือ
อ่ะวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรจากแฟนๆบ้าง
ครับผมวันนี้มีเล่นเกมครับแน่นอน
อ่า มีเกมอะไร
บอกไม่ได้ เนี่ย spoil ครับ ได้
เฮ้
spoil ไม่ได้เรามีเล่นเกมกับพี่แฟน
กิจกรรม
กิจกรรมหลายๆอย่าง
เป็นเกมที่เราเคยเล่นกันมาหรือยัง
เคยแล้วครับก็มีทั้งเคยแล้วมีไม่เคยด้วย
เล่นแสดงว่าเล่นหลายเกมวันนี้เล่นหลายเกมเลย
ประมาณหนึ่งครับ มากกว่าหนึ่ง
แน่นอน
สอง
สนุกแน่นอน
ครับผมแน่นอน
นะคะ แล้วมีโชว์ด้วยไหมหรือว่ายังไง
ใช่ครับมีโชว์ด้วยครับ
โชว์อะไร
ก็จะเป็นโชว์พิเศษของกล้อง
โอ้ย
แต่ว่าต้องรอดูเขาจะโชว์อะไร
พี่โทแข่งเป่ากบครับวันนี้พี่โทจะมาเป่ากบให้ดู
ไม่ทำได้เลย
นะก็ทำให้ดู
เออ ก็คือเตรียมตัวมีโชว์ด้วย
ใช่
โชว์เพลงใช่ไหมคะ
เป็น ร้องเพลงครับวันนี้
เป็นเพลงอันนี้เอาเพลงอะไรมา
ทำแพง
วันนี้เอาเพลงจากซีรีส์มาครับ
ก็เป็นเพลงของเรา
ใช่ครับเป็นเพลงของเราหนึ่งเพลง
แล้วร้องมากกว่าหนึ่งเพลงด้วย
อีกเพลงหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เพลงของเรา
เป็นเพลงของใคร
เป็นเพลงของ พูดไปก็รู้เลยครับ เดี๋ยวไปรอดูหน้างานละกัน
เดี๋ยวรอติดตามเป็นยังไงบ้างเราออกงานทุกวัน ทุกวันเลย
ช่วงนี้ก็เราก็จะเจอกันค่อนข้างที่จะบ่อยอยู่ครับเพราะว่า เราก็ออกไปทำงานทุกวันเหมือนกันก็ ดีใจครับได้ออกจากบ้าน เพราะว่าอยู่บ้านอย่างเดียวเนี่ย
ที่บ้านร้อนเหรอหรือไงประหยัดแอร์บ้านเหรอ
เดี๋ยวไปรอดูหน้างานละกัน
เดี๋ยวรอติดตามเป็นยังไงบ้างเราออกงานทุกวัน ทุกวันเลย
ช่วงนี้ก็เราก็จะเจอกันค่อนข้างที่จะบ่อยอยู่ครับเพราะว่า เราก็ออกไปทำงานทุกวันเหมือนกันก็ ดีใจครับได้ออกจากบ้าน เพราะว่าอยู่บ้านอย่างเดียวเนี่ย
ที่บ้านร้อนเหรอหรือไงประหยัดแอร์บ้านเหรอก็
ใช่ออกมาแบบออกมา feel กินข้าว ออฟฟิศครับ
อ๋อ
น้ำก็กินออฟฟิศ
ออกมาเจอพี่โทเหรอหรือไง มากินตรงนี้หรือว่าไง
ก็ เจอด้วยเหมือนกันแต่ว่าช่วงเช้าก็แบบยังไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่ เพราะต่างคนต่างติดตาม
แล้ววันนี้เขาให้เราแกล้งเขาหรือยังวันนี้เขาซื้อให้เราแกล้งเขาหรือยัง
ยังเลยครับ
เออ
ไม่ก็คือพี่
พี่โทบอกว่าเดี๋ยวเก็บไว้ตอนเย็น
ไม่เคย ไม่มี
เก็บไว้กัน
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
เดี๋ยวตอนเย็นคูณสองนะการแกล้งนะ
พี่โทบอกขอแบบหนักๆเลย
พี่ไม่เคยพูด
เฮ้ย
ไม่เคยพูดมาก่อน
เฮ้ยพี่โทบอกก็เมื่อกี้ก่อนลงรถยังพูดอยู่เลยครับหนักๆเลย
ในรถเราไม่ได้คุยกันนะเรา
คุยก็พี่โทบอกว่าเนี่ยกล้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งแกล้งพี่นะเดี๋ยว
เอารอ
รอไปตอนซ้อมอ่ะตอนซ้อม
อ่าเดี๋ยวเราลองแกล้งบนเวทีดีกว่าไหมพี่ว่า
อ๋อ ไปเจอ นี่ไปเจอพี่ตอนไหนบ้างเนี่ย
ไม่
เออ เอาฝากงาน FortyTwo หน่อย
ครับผมก็ขอฝาก FortyTwo นะครับเป็น streetwear แฟชั่นที่แบบดีมากๆเลย ก็ถ้าเกิดว่าใครแบบ อยากแบบ explore หรือแบบ อยากซื้อเสื้อผ้าอะไรแนวแนวแฟชั่นก็ ซื้อได้เลยครับผม
ครับก็สำหรับใครที่แบบอยากจะลองแต่งตัวแนว street ดูก็แนะนำแบรนด์ FortyTwo นะครับก็ มาลองดูลองช็อปกันได้ครับรับรองว่า ทุกคนน่าจะชอบแน่
ไหนๆใกล้สงกรานต์แล้วนึกวันนี้เรามางานแฟชั่นเราจะดีไซน์แต่ละคนใส่ชุดสงกรานต์ยังไงดีคะ
ชุดสงกรานต์เหรอครับ
เออไปเล่นน้ำเลย
ผมเล่นน้ำชุดนี้เลย
เล่นชุดนี้เลย
นี่เลยครับ
อ๋อ ไม่ถอดคือชุดนี้เลยน้ำจะสาดจะหนักยังไงก็ไปแบบ
ใช่กันน้ำ กันเหงื่อ
กันเหงื่อออก
กันเหงื่อออก
ค่ะก็เดี๋ยวจะเจอพี่โทต้องใส่ชุดนี้เล่นน้ำสงกรานต์
ของก็ ใช่ครับของก็คล้ายๆนี้เหมือนกันแต่ว่าจะมีเนคไทเพิ่มเข้ามาด้วย
เป็น feel แบบ clean หน่อย
เออเราจะไปเล่นกันแถวไหนคะเดี๋ยวพี่จะไปทำตาม
ใช่
ชุดนี้เนี่ย
ครับคือ แฟนของการที่แฟนนะครับผม เพราะว่าโชว์ที่ได้เลย รอแฟนด้วยครับผม
คือพูดมาขนาดนี้แล้วคือพรุ่งนี้แล้วแต่นี้
ใช่แล้วครับ
เมื่อกี้ไม่ spoil เดี๋ยวจะ spoil ละว่าพรุ่งนี้จะเจออะไร
เดี๋ยวจะ spoil fan meet แล้วว่าจะเป็น
เจออะไรคะ
ครับผมก็สำหรับงาน Your Sky Fan Meet นะครับก็จะเริ่มวันพรุ่งนี้แล้วนะครับผมมากๆเลย ก็คือโชว์มีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นโชว์เดี่ยวโชว์คู่แล้วก็มีโชว์รวมนะครับผม อาจจะมี special guest ที่ มาได้เจอแน่นอน
คือแบบที่เกสอยู่ในดูมันดีไหมคะ
อันนี้ก็บอกไม่ได้เหมือนกันครับ ก็อยากให้ทุกคนรอลุ้นดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นใครมา
อ่ะแล้วเราคือพี่นักการเหรอเราจะโชว์สิ้นเวที
อย่าไปบอกใครนะว่า ที่
พี่ออฟเหรอพี่ออฟใช่
อย่าไปบอกใครนะ พี่ออกกับพี่ก้า พี่โท
ก็คือคนดูบอยแบนด์ดูมันดีพรุ่งนี้เลยพี่ออฟพี่ก้าว
พี่ออกพี่ก้าพี่เบิร์ดพี่นาการพี่บีเอ็ม เออ
โอเคครบละ
เจอแล้ว เจอแล้ว
อ่ะเอาฝากเลยค่ะฝากให้แฟนๆติดตามพรุ่งนี้ไปเจอกัน
ครับผมก็คือว่าแบบตอนที่ เมื่อวานอ่ะได้ไปเจอแบบเวทีจริงๆแล้ว
อ่า
คือตื่นเต้นมากเลยครับเวทีใหญ่มาก การเกิดใกล้ชิดกับ เวทีมากๆครับ
ครับก็คือตอนแรกอ่ะยังไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะว่าเราก็เคยแบบ ผ่านแฟนมีตมาแล้วเหมือนกันผ่านคอนเสิร์ตมาแล้วแต่ว่า พอมันใกล้ถึงวันจริงๆอ่ะ ก็มีอาการตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าเราบนเวทีขนาดนั้น ตอน run through เปิดเพลงออกมาก็คือ พอเพลงมันกระหึ่มรู้สึกว่าโอ้ ขนแขน stand up ใช่ขนแขน stand up เลยก็เลยรู้สึกว่า วันจริงที่จะตื่นเต้นกว่านี้แล้วก็จะ ทำให้เต็มที่ที่สุดครับทุกคน
ครับผม เฮ้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเอฟเฟกต์ไฟเอฟเฟกต์เสียง คือ
อ่า
เมื่อวานอะไป โอ้โหสนั่นมาก
จริง
คือแบบผมอะดูโชว์น้องก้องใช่ไหม
อืม
โอ้โหสุดยอดเลย
จริงเหรอ
จริง
พี่ก้องยังไม่เห็น
มีสลิงด้วยป่ะมีสลิงด้วย
เฮ้ย ครับผมรอติดตามเลย
โอเคครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณป้า